เย้
อย่างนี้ป้าวิต้องตาถึงๆหน่อยเด้อ
เห็ดผึ้งตีนหมีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูมาตัดขากันว่ามันจะได้ไหมนะ เพราะเห็ดพวกนี้นะแมลงกินหมดแหละ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ
เออเป็นที่ป่าด้วย ใช่ได้ใช่ได้ แต่ก็มีแต่ โอเค สวยสวยสวย ได้ได้ได้ มันเขาแก่กันแล้วอันนี้
เห็ดผึ้งตีนหมีค่ะ สวยมาก โอ้ย ดอกนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ไหมเนาะ เดี๋ยวมาตัดขากันค่ะ
ที่ลุกกับแคทเขาเก็บกันน่ะ เห็นไหมลักษณะเดียวกันเลยเห็นไหม ไม่ฝ่อไม่ฝ่อๆ
ให้ท่านผู้ชมดูดี
ดูสิเนี่ย เหมือนเลย ไม่ต้องไปอเมริกาเดนมาร์กก็มีค่ะ
มาดูสองดอกนี้กันค่ะคุณผู้ชม ตัดเลยค่ะป้าวิขา
ไอ้ดอกเล็ก
ป้าวิตัดขาค่ะเพื่อน
ดอกเล็กนี่ยังพอจะ
ห่างหายจากการดูป้าวิตัดขาไปนาน คุณผู้ชม
อันนี้มันแก่แล้วอะมันฟ้าวๆแล้ว
โอ้ไม่น่าได้ ไม่น่ารอด
โอเคอยู่แต่ว่าไงอะ
อันเนี้ยถ้าเขาออกเป็นสีเหลืองนวลแล้วก็ออกเป็นสีน้ำเงินอย่างแบบเนี้ยคือเขาสมบูรณ์ ในหนังสือเขาบอกไว้ว่าเขาจะสมบูรณ์
อ๋อเหรอ
จ้า
แสดงว่าเขาสมบูรณ์ อันเนี้ยมาโอ้โหมันแก่ มันแก่แล้ว มันแก่มาก แต่เรากินแบบนี้ได้ เราไม่เอาเนี่ย
เราไม่เอาโฟม
เออเราจะเอาไปแกงให้เขากิน เราผสมกับที่
อันนี้เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อน
เหมือนกับปีที่แล้วที่วิหา เราก็ว่า โอ๊ยไข่โอ๊ยมันออก
โอ้โหเพื่อนๆดูกลุ่มนี้ค่ะ ดูกลุ่มนี้ค่ะเพื่อน วันนี้เราโชคดีมากเพื่อนๆอันนี้เอาไว้ก่อน ปิดไม่ให้เขาแห้งนะคะเพื่อน งามค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดขากันค่ะ มาดูว่าจะได้ไหมนะ ตัดขากันค่ะไปวิ่งไปตัดขา
นี่แหละป่าเราก็เป็นแบบนี้ถ้าเจอ แต่ป่าเราอาจจะโดนกินซะมาก ที่เขาเรียกว่าเห็ดเนยเพราะอะไรรู้ป่ะ มันนิ่มเหมือนเนย
หอมมันอ่อนด้วย
โดนกิน
แล้วในหนังสือเขาจะบอกไว้เลยว่ามันจะหายากในประเทศเดนมาร์ก
อ้าวเหรอ
จ้ะเป็นเห็ดที่หายาก เป็นเห็ดที่พบยากในประเทศเดนมาร์ก
เป็นงั้น
จะเกิดเฉพาะในป่าที่เขาอุดมสมบูรณ์เท่านั้น
ป่าเราอุดมสมบูรณ์ปีนี้มันอุดม
นิโคอินกังที่ลา ยา นายวิน
Hvad er det også?
โอ้โห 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 สวยมาก สวยมาก
ถุงเพราะว่าถ้าเอาไปด้วยกันแล้วมันจะแหลกเร็ว อ้าวมีงูด้วยเหรอ
งูที่นี่ไม่มีพิษหรอก โอ้ยมันกำลังขึ้น
แม่บาเธอยังมีถุงเขียวอีกไหม มาขอหนึ่งถุง เอาใส่ถุงนี้ โทษพี่ค่ะโทษนะ
เดี๋ยวนะคะนาทิพย์ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะที่รัก
มาเธอเก็บมากองไว้ตรงนี้ฉันจะตัด
จ้า
มาดูนั่นแหละคานไม่คาน สวย สวย ถึงว่า เรามาช้า เดี๋ยวอดเลย
น้ำลงค่ะเพื่อนๆ เห็นทรายเลยค่ะ หอยเพียบเลยนะคะหาเพื่อนๆ พี่ย่าไม่ได้เอาชุดลงน้ำมาเนาะไม่งั้นก็จะพาไปหาหอยวันแล้ว ไม่ค่ะพี่ย่าไม่ฆ่านะคะ พี่ย่าไม่หาพี่ย่าไม่ทำค่ะ
Da kommen wir wieder.
เย้
โอ้ยต้องโพสให้มันใหญ่
โอ้ยมาก
ใช่ มันเป็นเห็ดผึ้งเนยอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ค่ะหมอป้า
ไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้คือเห็ดพิษค่ะ
เห็ดพิษ
โอ้อันนี้สวยเพื่อนๆ รุ่นนี้สวย ขายังใช้ได้อยู่แข็งเป๊กเลยค่ะ แต่ว่าเขาก็โดนทากแทะเนาะ แต่ข้างล่างเขายังดีอยู่จ้ะ อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้สีจะออกเป็นสีม่วง เหมือนเห็ดเหม็นเหรอ
ขี้หมาระวังด้วยลูก อย่าเพิ่งคุณ โอ้ยพี่ธัญญา
อ๋อ อันนี้เป็นรัสซูล่า กลุ่มนี้ โอ้โห มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ แตก โอ้ ดอกนี้งามมาก ดอกนี้ก็งาม เอาได้หมดเลยนี่
Velbekomme.
โอ้ย น่ารัก
En lille mus eller et eller andet. En lille bitte en.
ปลาไม่ยังสังเกตเลย ปลาเดินผ่านเห็ด
Så nu. Den løb herind. Er der ikke større sådan en lille bitte bitte mus? Den løb ikke særlig stærkt.
Jeg tror, det var der.
โอ้ เพอร์เฟกต์มากดอกนี้ งามมากเลยค่ะ ไม่มีหนอนเลย เพอเลอเทเล่ โอ้ย มาไล่ งาม โอ้ย โอ้ย ได้ไหม ได้ไหม โอ้ ไม่น่าได้ ไม่น่าจะรอด
ไม่น่าจะรอดเหรอ
จ้ะ
วาย ใช่ น่าจะรอด ไม่เอาดีกว่า
จ้ะ
หน้าแรก
Ja.
เอา Siri เอา เอา
ไม่ใช่ ใครอยู่นั่น
Nej, det var ikke Karl Johan. Det var
Jeg har brugt i går og prøvet at spise. Når det er varmt, det smager godt, men
Lad være.
det er stadigvæk.
Hvad hedder de på dansk?
En stålorm.
ตัวรวม
Stålorm.
Ja, du kan se, den er blank i det der, ikke? Det er derfor,
Jo, det er det.
den hedder stålorm.
อ่า
Ganske.
ได้เขาก็เดินเหยียบนะ
เขาไม่เก็บเออเอาไว้ให้ป้า ป้าชอบ ป้าชอบเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้รัสซูล่า
เอ้าจริงอ่ะ
อันนี้หลังเขียว
กินได้เปล่าอ่ะ
ไหนดิ
กินได้ค่ะ อร่อยค่ะไปทำยำ
ไหนดู
อันนี้คือหลังเขียว เห็ดหลังเขียว
โอ้ไม่เอา แข็งกระโดกแล้วฟ้าวๆอย่างนี้ค่อยบอกกิน ค่อยบอกกินค่อยบอกกิน
ใช่
โอ้โห
สีม่วง
เสียดายจังเลย
ก็บอกแล้วว่าเขามาหน้า
โอ้
เลย
ไม่งั้น
ก็เก็บไม่งั้นอ่ะไม่งั้นอ่ะมัน
เท่า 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 ท่านผู้เฒ่า
อ๋อไอเห็ดนี่ไม่เอา พี่กุ้ง
ค่ะ
อ่านพูดซิเดี๋ยวเห็ดอะไร พูดซิเห็ดอะไร
มันมีอยู่ใน playlist ของพี่ย่านะ ให้ไปไล่ดูในวิดีโอของพี่ย่า มันจะมี playlist อยู่ในนั้น จะบอกชื่อไว้ทั้งทางวิทยาศาสตร์
โอ้
แล้วก็ทั้งชื่อภาษา Danish แล้วก็ชื่อภาษาไทยให้ไว้หมดเลยค่ะ ให้ไปไล่ดูนะ Tanya Diary's Life นะคะเพื่อนๆ ไปไล่ดูกันเด้อ
บอกตอนนี้บอกกันคืออย่าง
เห็ดหลังแหล่ เห็ดหลังเขียว
เห็ดหลังแหล่โอเค
เรามาดูวันจันทร์มันเยอะแยะ
อ๋อมาตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหมนี่มันวันอะไรแล้วพฤหัสมันก็น่าจะนั่นหรอกนะที่ กุ้งนางแกก็เก็บไว้ไม่รอก่อน
ตั้งสาม โอ้ขอโทษ
ถ่ายวิดีโอเหรอ หรือถ่ายเจ้ากัน
น้องเขาไม่ได้เขา น้องปลาอันนี้กินได้ลูก
เนี่ยปลาตั้งหลายดอก
บิว
นี่อีกดอกนึงนะข้างล่าง
ค่ะ
แต่บิวก่อน
คือเรา นะ
นู่นน่ะใกล้ๆนี่
โอ้ค่ะ
เหวนั่น เดี๋ยวมีอีก เอาเปล่าละเอาไปสิ นี่ไงอีกดอกนึงนะ นี่อีกดอกนึงนะ ข้างหลังก็มี นี่
โอ้ย อันนี้
ข้างหลังก็มีอีกดอกนึงอ่ะป้าวิเก็บให้กุ้งนางกิน นี่กุ้งนาง เห็นป่ะอยู่ในโมสเลยอ่ะ
เมื่อวานนี้เก็บอย่างนี้แหละ
เหรอ
อย่างนี้นะ
เหรอ